สบายดีพี่น้องสุขุทุกคนนะจ้ามื้อนี้
เนาะ เออเออฉะนั้น
ซื้อ แม่น้อยซื้อเลือดแปลงมาพี่น้องเลยสิเฮ็ดเลือดแปลงสู่แม่
กับแป้งกับปิ้งเป็ด
ถ้วยน้อยน้ำนาง
ปุ้ง ปิ้งเป็ดพี่น้อง
อันนี้ใส่หยัง
โอ้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
ต่างหากบ่
ถาดเออ
แม่น้อย
อันนี้เอาใส่เลือดแป้งอันนี้เขาจะใส่ปิ้งเป็ดบ่กินเลือดเดี๋ยว
แม่น้อย
อ๋อ
เขาเอาถาดขาวมาใส่ สบายดีจ้าพี่น้อง
อ๋อ สบายดีพี่น้องโอ้ยตายเลยน้องนัดเว้า
ขอโทษขออภัย อืม
วับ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 เดี๋ยวก็ไปสนใจนะ ถ้วยน้อยนาง
โอ้ยน้อยอันหนึง
นี่แหละก็ ปิ้งเป็ดพี่น้องเลยสิเป็นคนเฮ็ดเนาะ ใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่ใส่เลือดเด้อพี่น้อง
อืม
แกะตัวนี้แกะตัวนี้ก่อน
อ๋ออ๋ออันนี้ก็เทลงหั่นเนาะ
ผสมเลือด
ล้างมือแล้ว แล้วแรงเลยสะ
แล้วคนเขากระถอกน้ำลงเลยพี่น้อง
ก็จิหัวเจ้าสะดอก
ใส่เลือด เอาถั่วลงเลยพี่น้อง
วันนี้กินเลือดจ้า เป็นปอบวันนี้เป็นปอบ
มีดมีด
มันคือจาน
สบายดีพี่น้องหมดตะกูทุกคนเด้อจ้า
พี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
บ่วงกับขู่กันได้นี่
นี่เด้อ่า
สบายดี
อาหารแม่นงอนพี่น้องโอ้แม่อาหารแม่
แข็งแล้วบ่
มื่อนี้เขากิน
อาหารแม่ม่านเนี่ย
โอ้แกแกแข็งเลยเนี่ย
หัวทาบีพี่น้อง
แข็งแล้ว
อันนี้แหละเขาจะห้องว่า หัวทาบีเนาะ
โอ้ยข่อยก็หยุดก็ได้หัวหนึ่ง
หยุดคนละหัวเลยนะอืมขมอำลำได้
ปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ย
ได้เข่าทางไหน
จะไปเอาแล้ว
เรียกเขาอยู่
ตรงนี้นะได้เข่าไปแล้วเอาเอาลุงได้จ้ะ
เช้าลุงกินบ่เป็นยังไงฮะ
อืมกินบ่เป็นเนาะ
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่อยู่ทุกคน
ลุงเอ้ย กินข้าวกับปิ้งเป็ดลูก
อืมเอาปิ้งเป็ดได้
กินข้าวกับปิ้งเป็ดนะ
มาลูกมาลูกมา
หาเห็นบ่บ่กินลูกข่อยน่ะ
อืมไข่ไข่เครื่องหน่วยกับบ่เบิดเออพอแต่แม่มันต้มทีละสองทีละสามหางดูกินเครื่องหนึงบ่เบิด
เอาเพื่อแม่นำเด้อจ้ะ
มันก็หวานหวานพอหน้าเท่านั้นนะ
จัก
เพื่อ
บำรุง
ว่าเกี่ยวเอาบ่เจ็บ
พ่อมัน
หวานพอหน้าแล้วบำรุงกินไข่
เพื่อพ่อส่วนมากแม่ก็บ่ค่อยได้กินซ้ำไข่
บ่มักเนาะอ้นเนาะ
ล้างเบื่อเนาะอืมสดจะมันก็บาด
ยังบ่กล้ามเด้
เรียบร้อยแล้ว
คมอำดำ
ทราบเลย
คมมาลำแต่ว่า
อืมกลับแล้ว
จะมาเพชรบ่เพชรบ่
หึหมักเพชรบ่เพชรบ่เฮ้ย
อืม
จะซี่มันก็ได้เจ็บ
เจ้าซิมแล้ว
เอ๋อแตง
บ่อยากเผ็ด
ทองหมัก
ยังลุงหากินขนมปังเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว FC เฮาสิถาม
อาหารเท่านั้นเนาะเนาะ
ทวงเอาขนมปังนำอันแม่ค้า
ลืมสิเป็นกัน
ได้เซยเพิ่งเติบเลยนะเพิ่งนะ
ลืมบ่
ลืมจะซื้อเมียงโคตรผู้ใด
อืม
บอกใจกันก็ลืมบอก
จ่ายแล้วอะเขาเราบ่เอาให้จ่ายแล้วมาหอดเทือนผัดเพ้นแต่เมียงโคตร
อืม
มื้อนี้ก็เลยไปถามเอา
เราเราอันนั้น
เขาหายบ่บัดนี้
เอาให้
หาย
เราเฮาบ่จื้อคนดอกเราอะหากเจ้าทวงกับเราก็ให้เลยเนาะ
แต่ก็โอเคอยู่เนาะรถก็คือว่าหลายแฮะบ่มื้อนี้เนาะคือว่าวันวันวันรถเนาะ
แคมทาง
เนาะเป็นเงา
มาพี่น้องมามามาแซ่บๆ
โอ้ยข่อยสดน้ำเด้อพี่น้อง
เป็นเงา
มันแซ่บบ่
เป็นว่าแบบ
อาปากไปบ่ได้บ่
อืม
คำหนึ่งเด้อ
ที่สบมัน
เอาหลายๆคำหน่อยนะ
ปิดกล่องยังกิน
ฮะ
ปิดปิดกล่องยังกิน
พอดีหมดใช่ไหมปิดกล้องก็พอดีเกลี้ยง
มาสร้างว่าเลยปิดกล้องเบิดเลยเนาะ
ต้องก็กินมา
ข่อยก็บ่ได้กินแล้ว
เขาให้เขาเล่าคนท้องเนาะบ่
หึ
อ๋อ
บ่
ข่อยบ่อยากคลำดอกข่อยอยาก
เอามันเกี่ยวยังไงมันเกี่ยวแห้งแซ่บเนาะ
ต้องคนต้องคนใส่คนยางกินเด็กกินยาง
หึ
อืม
อืม
บำรุงเลือดได้
อืม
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 บำรุงเลือดบ่บำรุง
ได้ยินข่าวไปเซอร์ไพรส์ไผ
เซอร์ไพรส์ไหมอ่ะ
โอ้เป็นยอดเป็นยอด
เล็กๆน้อยๆจ้า
อืม
บ่ได้หาหยังมากมายดอก
น่ารักภูมิใจ
เราก็ดีใจเลย
เรื่องในวันหยังวันโควิดสิบเก้า <laughs> บอกเรื่องในวันหยังวันโควิดสิบเก้าบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออพี่น้องเด้อยังไงพี่น้องคนละ
นี่เอ้า
น้องสุดบ่
สอง
เป็นดูว่านี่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 ดูว่าเรื่องหัวเป็ดเนี่ยต้องกินข้าง
โอ้ยข่อยก็อยากได้บ่
ของข้างมัน
อ่ะนี่คนท้องนะ
ฮะ
คางมันหัก
เออ
คนละครึ่งนะ
เอามันเครื่องเล็กเครื่องหน่อยเครื่องใหญ่เหรอ
หมูจักกินปุ่งแซ่บก็อยากด้วยว่ะ
เออ
อยากเลย
กินเป็ดเนี่ย
เพราะมันมาใส่
เขาต้องกินข้าง
มาปันกัน
ฮะคนบ่มัก
ข้างของมัน
คนบ่มักคางคางเป็ด
ทางเป็ด
ข้างกระบะข้างกระบังข้างบ่ เออครับโอ้เจ็บเจ็บเจ็บผ้าหัวดีว่าโอ้ย
ป้าหัวกูบ่ได้แล้วเป็นเจ็บ คือหลาย
แม่นว่ากันอ่ะ
แม่นแหละ
หัว
ยังคิดอยู่ขนาดยังคิดอยู่
เนาะ
อืมยังยังอ่ะ
โอ้ยคิดออกให้เด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
อ่ะไม่ขนาดนั้นบ่ ปั๊บเลยบ่
ปรับแล้ว
เห็นว่ากันเนาะ
ตะกี้เขาบอกยังหูทราบจะคิดออกยังงงอยู่
กินทองกินลูกนั่งเอาเข่าอีกนะ
เขามูเมื่อจังหัวจังหัวยังคิดออกจังหัว
ใครใกล้นะเขาว่าเอาหมอนมาเมียเอาอีกบ่เขาอืมเอาอีก
อืม
เขาแรงแล้วแรงเลยฮะ
แล้วแรกเลยลูกเด้อ
ซีดนี่เอา
แล้วแรงก็ได้ฮะ
ซีดมันนี่เอา
มันหมักมาแตงอ่ะทำไมท้องหมักแตง
เออมื้อนี้บ่ได้ลงไปหาพญพงศ์บ่
บ่ได้
มีแต่ว่านี่บ่
บ้านนี้ไปลงคุกมือ
เดี๋ยวพี่น้องกัน รถเราไม่ได้เข้ากล้อง
อืมมักเผ็ดบ่เผ็ดคือจะว่าอยู่เนาะ
นั่นเพชรออน
บ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดปานใด
เพชรออน
เขากินกันได้ทำเนี่ยคิดเอาละ
มาชิมก่อนเด้อเลือดแป้งอยู่นะ
กินหนาๆว่าจีนมันจะละลายไปได้เนาะจีน
เพราะว่าซิม
บ่เผ็ดปานใด
ซิมหันแหละเห็นน่ะ
เน็ตอ่อนนะเนาะมานี่
คือคนเข้าเพื่อนแล้วก็
แปลว่ะ
ออกเนาะอืม
ตักเอาเลือดก่อน
ยังกว่าอยู่
อ่านตลาดตัวกันนี่
แล้วเผ็ดร้อนบ่เผ็ดเบิ่ง
แม่นแล้ว
ใช่ไหมเขาใส่ดินก่อน
โอ้ ขายซื้อมาทีเนี้ย
คนไทยคนฮะ
ถามเอาสั่งเรียนเลยนะเอาสั่งเรียนมาคนเดียวเลยแล้วก็โทรหาพ่อเจ้าก็มาส่งให้แล้วกัน
สั่งเด่นมาก
เอามาคนเดียวก็ได้ค่อยๆ
อยู่ไอ้บอกผู้เดียวบ่อืม
อ๋อ
บ่มีผู้ชวน
มาหลายคนก็ทำมาเฮ็ดคนเดียวคือเก่า
อืมคอยจะซอยมันเราบ้าของผมไม่ได้เรื่องแบบ
อืม
อืมอ่าน่าสวยกับใจเลย
ซอยไว้เนาะ เห็นคลิปเป็นยังไปนำกันเนาะว่ะ
เออเอาเลยนะเจ้า
อืม นั่นน่ะเอาเลย
ผมผมลอง
ใช่แล้วนะร้านเคยค่ะ
ต่อไป อืมเดี๋ยวก็ทางเล่น
วันนั้นเห็นผมแนทที่เป็นคนดินก็ว่าให้ผมเป็นคน
อืมนั่นนะบอกเราก็เป็นหมู่
แซ่บหลายพี่น้องอ่ะ
เป็นอันนั้นเด้
อืมยาวแล้วบัด
อืมเป็นหมู่เดียวกับไอ้
หนาวบ่
เออวงนั้น
อืม
ก็เลือดกินแต่หัว
เห็นมานำกันนะ
เฮ็ดแล้ว
เห็นแล้วมานั่งกินเขาแล้วเขาขับรถเจอเขา
ว่าลุงว่า ลุงสิกินอยู่บ่ลุง กินรถจะเอา
แล้วว่าสงเสียงเขาเลยกินมาก็ยังมากินมันห่อครบได้ก็ไปไปไปน้ำหนาไปครบเลยทุกคน
เบิดขนมก่อนนั่นแหละอิ่มแล้ว
แล้วแรงเลยบ่เออนั่งลุง
ไป
ดู
น้องลุงหั่นแหละ
ลุงนภาบอก
อืมถุงละค่ะ
กินน้อยเนาะ
เราไปหยอกเพิ่น
บ่เผ็ดอยู่ได้บ่เผ็ดฮะ
มันอ่อนบ่
บ่เผ็ดฮะ
อากาศดีมันนั่งหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย
พอท้องมากนี่คือเนาะ
จะเป็นปวดเหนียวเนาะ
ประมาณก็เพิ่งมาแต่เพื่อนยันยันนวลจันทร์แหละเจ็ดดังไฟเพิ่น
เออลืมอันนั้นถามเคลียร์ว่าจังไดน่ะ
แล้วเนี่ยเบิดไปแสนไป
เฮ็ดน้ำ บอกกับใคร
ซื้อ
ชื่ออะไร
ซื้อสายไฟสามสิบเมตรแล้วก็จ้างสร้างไฟมา
โตอยู่เพื่อนไผ
ต่อเรื่องของหลานเรียบร้อยนะใช่แล้วเรียบร้อยแล้ว
ละเคลียร์มันยังให้เขาบ่เนี่ย
เฮ็ดซ่าขนาด
รายวันบ่
เคลียร์กันเนาะ ซื้อสายไฟสามสิบเมตรแล้วก็ให้สร้างห้าสิบพัน
เสียค่าไฟแต่ละเดือนนี่ค่ะ
ลองมาคุยกันตอนรถเนาะลองคุยกันไอ้เจ้าก็เริ่มปีละแสนเพราะว่าถ้าว่าเราเดือนละสามพันใจลงหนาได้จะหกเดือนเสียให้เราก็คุณเอาหรอกเพราะว่า
มันใช่ยังไรผู้เฒ่าเนาะ
สามหมื่นแล้วเปิดตัวหนึ่ง
แม่นบ่ อืม
อันโฟมน้ำนะ
อืม
โอ้ง
อีนางอะก็อืมโทษนะพี่ละน้องเฒ่าแห้งปานนั้นเลย
บ่มีน้ำใจเนาะ
อืม
อืม
เหมือนว่าดอกอันนั้นเนาะสำนั่นเนาะผู้เฒ่าเลยเนาะใช่ยังไรแล้วกะ
วัยรุ่นยังว่าเที่ยวเที่ยวอาบเที่ยวใส่อยู่หันเที่ยวใดอยู่หันเนาะ
อืม
คือกันหน้าได้อาบน้ำมือสามเถื่อ
อ๋อ
อาบน้ำมือสามเถื่อบางมือก็บ่อาบ
แม่นแล้ว
ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้กัน
อาบน้ำมือสามเถื่อบางมือก็บ่อาบ
ลาได้บัดนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะจ้าลาไปก่อน บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
ขอบใจอะไรพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะ
แซ่บ
บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้องขอบใจหลายอีกรอบหนึ่ง
จ้าพี่น้อง คลิปหน้าเจอกัน ท้องบ๊ายบายนะท้องมัวแต่ยำได้อยู่